สวัสดีครับ ผมซื้อลำโพงตัวเล็กๆขนาด สอง นิ้วมา จะใช้ เอ ไอ คำนวณและออกแบบตู้ลำโพงให้ จะใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวลองดูกันครับ ผมใช้ ChatGPT ให้คำนวณและออกแบบตู้ลำโพงให้ ใส่ค่าพารามิเตอร์ของดอกลำโพงเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ขนาดตู้ลำโพง เอ ไอ ก็จะคำนวณตู้ลำโพงออกมาให้ มีทั้งขนาดตู้และขนาดพอร์ตเสียง ความถี่ที่จูนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ผมอยากได้ความถี่ที่ต่ำกว่านี้ โดยเพิ่มขนาดตู้ให้ใหญ่ขึ้น และเพิ่มความยาวพอร์ต ก็จะมีตารางเปรียบเทียบความยาวพอร์ตกับความถี่ที่ได้ ทีนี้ผมมีความคิดแปลกๆว่าจะเอาพอร์ตเสียงไว้ข้างนอกตู้ จะใช้งานได้ไหม เอ ไอ กลับบอกว่าทำได้และมีข้อดีด้วย เอ ไอ ก็สร้างภาพ สาม ดี ของตู้ลำโพงและตำแหน่งพอร์ตออกมาให้ เอาไงต่อดีเนี่ย ผมก็ถามไปเรื่อยๆ เอ ไอ ก็คำนวณให้เรื่อยๆ จนได้ความถี่ที่ สี่สิบเก้า เฮิรตซ์ ผมก็ได้ขนาดของตู้และความยาวของพอร์ตที่ต้องการ วัสดุซับเสียงตู้ลำโพงและก็วิธีการติดต่างๆ ตำแหน่งของดอกลำโพงหน้าตู้ ผมได้นำขนาดและความยาวพอร์ตมาเขียนแบบใหม่ เพื่อนำไปตัดไม้ ผมใช้ไม้ยางพาราประสานขนาดความหนา สิบ มิล ลองวางประกอบดูก็จะได้ประมาณนี้ ผมก็เจาะรูใส่ลำโพง ส่วนตำแหน่งก็ตามขนาดที่ ChatGPT คำนวณมาให้ ทดลองใส่ดอกลำโพงดู พื้นที่ไม้ของหน้าตู้ลำโพงยังเหลือ เอามากัดลายเล่น เมื่อประกอบเสร็จก็จะได้ตู้ลำโพงประมาณนี้ครับ ลองฟังเสียงกันดูครับ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสีไป ทอดยาวเหลือเกินหัวใจ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มี
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอ เธอสัญญาว่าจะจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้าย
สัญญาณเสียงรับมาจากตัวรับสัญญาณบลูทูธ ผ่าน Preamp และ Power Amp ไม่ได้มีการปรับแต่งเสียงเพิ่มใดๆครับ ถ้าพี่ๆมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณครับ